ด้วยเหตุข้างต้น จึงวินิจฉัยว่าการกระทำของผู้ถูกร้องที่1ที่2และที่3เป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 วรรค 1และสั่งการให้ผู้ถูกร้องที่1ที่2และที่3รวมทั้ง กลุ่มองค์กรเครือข่าย เลิกกระทำการดังกล่าวที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตด้วยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 วรรค 2
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai ยังสำนึกไม่ทัน รุ้งเครือข่าย3นิ้ว เมินคำตัดสินศาลรัฐธรรมนูญ เสนอ 10 ข้ออ้างปฏิรูปสถาบัน เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2564 ภายหลังศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยการปราศัยของนายอานนท์นำพา นายภานุพงษ์จาดนอก และนางสาวปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุล แกนนำราษฎรเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2563 ว่าการกระทำของผู้ถูกร้องทั้ง 3 เป็นการใช้สิทธิเสรีภาพ เพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นพระประมุขโดยกระทำกันเป็นเครือข่ายขบวนการอย่างต่อเนื่องและศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้ผู้ถูกร้องทั้ง 3 คนและกลุ่มองค์กรเครือข่ายเลิกกระทำการดังกล่าว นางสาวปนัสยาได้อ่านแถลงการว่า ข้าพเจ้าขอส่งสารนี้ด้วยใจจริงถึงพี่น้องประชาชนชาวไทยผู้เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยทุกท่าน เนื่องด้วยคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญต่อข้อเรียกร้องการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ที่รุ้งพี่อานนท์และพี่ไม้ได้กล่าวถึงในวันที่ 10 สิงหาคม พ.ศ. 2563 ซึ่งศาลได้วินิจฉัยว่า ข้าพเจ้าขอยืนยันอย่างหนักแน่นว่า ข้อเรียกร้องของพวกเราไม่ได้มีวัตถุประสงค์หรือมีเจตนาเป็นไปเพื่อล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขเบื้องต้นข้าพเจ้าเคารพในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแต่ด้วยจิตวิญญาณอันซื่อตรงต่อหลักนิติธรรม ข้าพเจ้าเห็นว่าคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญดังกล่าวไม่อาจยอมรับได้ เพราะขาดซึ่งความชอบอย่างยิ่งด้วยกระบวนการพิจารณาคดี ด้วยเหตุว่ากฎหมายได้ระบุให้การพิจารณาคดีของศาลรัฐธรรมนูญนั้นให้ใช้ระบบไต่สวนซึ่งศาลมีอำนาจแสวงหาพยานหลักฐานเปิดโอกาสให้คู่กรณีได้เสนอพยานหลักฐานเพื่อต่อสู้คดีได้อย่างเต็มที่ตามหลักนิติธรรมและเป็นสิทธิของคู่ความที่พึงมีในกระบวนการยุติธรรม และแม้ศาลจะสามารถใช้ดุลพินิจเพื่อแสวงหาข้อเท็จจริง แต่การใช้ดุลพินิจนั้นต้องเป็นไปเพื่อรักษาไว้ซึ่งความยุติธรรม แต่ทั้งนี้ในทางความเป็นจริงที่เกิดขึ้นศาลกลับไม่เปิดโอกาสให้มีการไต่สวน ไม่ยอมให้นักวิชาการเข้าให้ข้อมูลและข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ อันเป็นการกระทบต่อสิทธิในการได้รับการพิจารณาคดีที่เป็นธรรม โดยศาลได้ให้เหตุผลว่าคดีมีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะพิจารณาวินิจฉัยได้ จึงยุติการไต่สวน แม้จำเลยจะได้มีการยื่นร้องขอต่อศาลให้มีการไต่สวนแล้วก็ตาม ข้าพเจ้าขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าข้าพเจ้าไม่อาจเห็นด้วยกับคำตัดสินดังกล่าว และขอเน้นย้ำอย่างบริสุทธิ์ใจว่า ข้อเรียกร้องต่อการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ ไม่อาจถือได้ว่าเป็นการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข อันเป็นการกระทำที่มีเจตนาเพื่อทำลายหรือล้างผลาญให้สูญสิ้นสลายหมดไป ดังที่นายณัฐพรโตประยูรกล่าวอ้าง และในทางกลับกันข้าพเจ้ากลับเห็นว่าการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ย่อมจะส่งผลเป็นการธำรงไว้ ซึ่งความมั่นคงและเป็นเหตุให้สถาบันพระมหากษัตริย์เจริญวิวัฒน์พัฒนาสถาพรขึ้นอย่างที่ควรจะเป็น ภายใต้ระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข และด้วยเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงยังขอยืนยันในข้อเสนอการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ 10 ข้อที่ว่า ข้อ 1 ยกเลิกมาตรา 6 ของรัฐธรรมนูญ ข้อ 2 ยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ข้อ 3 ยกเลิกพระราชบัญญัติจัดระเบียบทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ พ.ศ. 2561 ข้อ 4 ตัดลดงบประมาณแผ่นดินที่จัดสรรให้กับสถาบันกษัตริย์ ข้อ 5 ยกเลิกส่วนราชการในพระองค์ ข้อ 6 ยกเลิกการบริจาคและรับบริจาคโดยเสด็จพระราชกุศลทั้งหมด ข้อ 7 ยกเลิกพระราชอำนาจในการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองในที่สาธารณะ ข้อ 8 ยกเลิกการประชาสัมพันธ์และการให้การศึกษาที่เชิดชูสถาบันกษัตริย์แต่เพียงด้านเดียว ข้อ 9 สืบหาความจริงเกี่ยวกับการสังหารเข่นฆ่าราษฎร ข้อ 10 ห้ามมิให้ลงพระบรมาภิไธยรับรองการรัฐประหารครั้งใดอีก ข้อเสนอต่อการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ที่ 10 ข้อนี้ล้วนแต่เป็นการเสนอด้วยเจตนาสุจริตด้วยความปรารถนาที่ดีที่ต้องการจะให้สถาบันกษัตริย์ของไทยมีความชอบธรรมและสามารถดำรงอยู่ได้อย่างสง่างามตามครรลองระบอบประชาธิปไตยอย่างสากล ทั้งนี้ในส่วนของการยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ข้าพเจ้าขอยืนยันว่าการผลักดันเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงกฎหมายอาญามาตรา 112 มิได้เป็นไปเพื่อวัตถุประสงค์ในการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขแต่ย่อมเป็นไปเพื่อให้การส่งเสียงไปถึงสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างเป็นกัลยาณมิตรสามารถเป็นไปได้ ข้าพเจ้าขอยืนยันว่าการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา 112 เป็นกระบวนการที่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ ด้วยเหตุผลว่าประชาชนผู้เป็นแหล่งที่มาของอำนาจอธิปไตย ย่อมเป็นผู้ทรงอำนาจในการสถาปนาและแก้ไขกฎหมายทั้งปวง เพราะเมื่อได้ชื่อว่ากฎหมายแล้ว ไม่ว่าจะอยู่ในลำดับศักดิ์ใด กฎหมายย่อมสามารถถูกแก้ไขได้ตามเจตจำนงของประชาชน ผ่านกระบวนการตามกฎหมาย ภายใต้ความชอบด้วยรัฐธรรมนูญ ดังที่มีการบัญญัติรับรองไว้ตามมาตรา 133 ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ